ตอนนี้ไปตั้งใจฟัง วันนี้เป็นวัน ปฏิบัติธรรม ของพวกเราในพรรษา เข้าพรรษามา ถ้าคิดเป็นอาทิตย์ก็ได้สามอาทิตย์ ถ้าคิดเป็นวันพระมาก็ได้สามวันพระ อีกวันพระหน้าเพ็ญหน้านี่ก็ครบหนึ่งเดือน รักษาศีลมานี่เป็นครั้งที่สาม รักษาศีลอุโบสถ ของญาติโยม เว้นเสียแต่ท่านผู้รักษาศีลอุโบสถประจำ ตลอดไตรมาสสามเดือน ส่วนผู้ที่รักษาอุโบสถศีลทุกวันพระก็นี่เป็นครั้งที่สาม ให้พวกเราถือรักษาให้ตลอดรอดฟังนั่นแหละ โดยความตั้งใจของพวกเรา อย่าไม่ให้อย่าให้มันขาดหล่นขาดตกบกพร่อง ในการสร้างคุณงามความดี อย่างอื่นเราเคยทำมามากต่อมาก ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน แต่นี่เรารักษาศีลทุกวันพระ ถ้าจะว่าไปแล้วสามเดือนเนี่ย สี่สามสิบสองเพียงสิบสองวันเท่านั้นเอง ไม่เห็นมากมายอะไร สามร้อยหกสิบห้าวันนั้นฟรีฟรีว่างั้นเถอะไม่รักษาศีลอุโบสถ แต่รักษาศีลห้าก็มีอยู่บ้าง แต่สรุปแล้วเราปล่อยทางกายวาจาใจของเราไปทางโลกเสียมากกว่า ถ้าคิดในแง่ เป็นวันคืนเดือนปีมาแล้ว เราปล่อยปะละเลยไปทางโลกเสียมาก เราจะหันหน้าเขาธรรมะนี่รู้สึกว่าน้อย พวกเราได้สำเนียกสำนึกบ้างหรือเปล่า ไม่มีแต่วันคืนเดือนปีผ่านไปผ่านไปพวกเราไม่ได้คิด มันก็ผ่านไปแต่เราคิดเป็นวันเวลาออกมาแล้วการสร้างคุณงามความดีของเรานี่ หรือว่าสึกจะน้อยไปนะ ถ้าคิดเป็นวันออกมาอีก ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เราได้ภาวนา ได้ประกอบคุณงามความดีอะไรบ้าง ในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย อันนี้ก็น่าจะทบทวนให้ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะ ในตัวของเรา ถ้าว่าใครคิดอย่างนั้น ตั้งอกตั้งใจอย่างนั้นทบทวนอยู่อย่างนั้น จิตใจก็จะไม่ลุ่มหลงมัวเมา ไม่หลงละเลงจนเกินไป เหมือนกับเราทำมาค้าขาย ใครทำมาค้าขายไม่ได้คิดต้นคิดดอกปล่อยปละละเลยไม่ได้คำนวณ ว่าผลกำไรอย่างไร บางที มันอาจจะเล็ดลอดออกไป กว่าจะรู้จักได้ ไม่รู้ว่าใครฉกฉวยเอาไปที่ไหนก็ไม่รู้บางทีขาดทุนสูญทรัพย์ เจ๊งไปตามๆกันมีมากต่อมากเพราะไม่ได้เช็คบัญชีประจำวัน ถ้าหากว่าพวกเราเช็คบัญชีประจำวันว่าวันนี้ขายได้เท่าไรกำไรเท่าไรขาดทุนเท่าไร เราซื้ออะไรเข้ามาในร้านของเราบ้างเราขายจำหน่ายไปเท่าไหร่ ถ้าหากว่าใครกวดขันอย่างนั้น แปลว่าคนนั้นถึงจะขาดทุน ในทรัพย์สมบัติในการทำมาค้าขายก็ไม่ถึงกับจะล่มจมจิบหายถ้ามันขาดทุนมากเราก็หยุดไว้ก่อน อย่างเนี้ยอันนี้แปลว่าผู้ทำมาค้าขายทางโลก พวกเราศึกษาธรรมะปฏิบัติก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ แต่ละวันเรา ปล่อยจิตปล่อยใจอะไรไปบ้างวันนี้โกรธให้ใครกี่ครั้ง รักใครกี่ครั้ง หลงอะไรบ้างวันเนี้ย เรารักษาศีล ได้ไหมวันนี้เราได้ภาวนาเราไหว้พระ ได้สวดมนต์ ในนั่งภาวนากี่นาที กี่ชั่วโมง สิ่งเหล่านี้พวกเราก็ควรจะ ทบทวนดูบ้างนะถ้าไม่ทบทวนบางทีมันก็หลายๆวันจึงจะได้นั่งภาวนาที่หนึ่ง อันนี้ก็แสดงว่าเราปล่อยปละละเลยในชีวิตในคุณงามความดีของเราจนเกินไปเสียแล้วถ้าลักษณะอย่างนั้น เพราะนั้นขอให้พวก ญาติโยมทุกๆท่านตลอดถึงพระสงฆ์ ก็ให้ทบทวนเช่นเดียวกันนั่นแหละ ใครๆก็ต้องหวังความสุข ทางด้านธรรมะหวังความสุขทางด้านจิตใจหวังความพ้นทุกข์ในที่สุด ก็ต้อง คิดต้องทบทวนอย่างนั้นนะ เขามาบวชเราก็มาบวชเพื่อฝึกหัดดัดนิสัย ไม่ใช่ว่าบวชเข้ามาแล้วจะอยู่แบบ ฆราวาสก็ไม่ได้การอยู่การฉันการพูดการแสดงออก ถือว่าเราเป็นพระตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ถึงจะนอนตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าเออนี่เราเป็นพระ เราควรทำตัวอย่างไร การพูด อย่าไปเอาเรื่องทางโลกมาพูด ถ้าหากว่าเอาเรื่องเรื่องทางโลกมาพูดจิตใจไม่ออกไปทางโลกด้วย เพราะนั้นต้องศึกษาธรรมะให้มากๆในพรรษานี้ เพราะหาโอกาสได้ยาก ชีวิตทั้งชีวิตอาจจะมีเพียงเท่านี้ก็ได้ ตอกนั้นเราก็ปล่อยปละละเลยไปตามกระแสของโลกไปเป็นฆราวาสทำมาหาเลี้ยงชีพต่อไป นี่เป็นโอกาสอันดีที่สุดพวกเราควรจะศึกษาให้เข้าใจ ในธรรมะปฏิบัติ อย่าไปถือว่าตัวเอง อยู่ในกรอบ คิดผิดใช่แล้วเขามาบวชในครั้งนี้ เหมือนกับติดคุกไม่อิสระ คำว่าอิสระนั่นคืออิสระของกิเลสกิเลสพาอิสระ บัดนี้ เอาธรรมะเข้าไปสกัดกิเลสความรู้สึกคึกคะนองต่างๆนะสกัดมันออกไปให้มันอยู่ในกรอบของศีลธรรม แต่กิเลสมันอึดอัดว่างั้นเถอะ มันอึดอัด มันอยากจะกระโดดไปตามแถวแนวเก่าเพราะนั้นเราเป็นเจ้าของ หัวใจของเราเหมือนกับเก้าอี้ตัวหนึ่งถ้ากิเลสขึ้นมานั่งแล้วบัญชาการ ไปในทางต่างๆมีแต่เรื่องรักเรื่อง โลภเรื่องโกรธเรื่องหลงเรื่องสนุกสนานเฮฮาอันนั้นกิเลสบัญชาการส่วนธรรมะเข้าบัญชาการนั่งนั่งเก้าอี้หัวใจนั่งหัวใจของเราแล้วจะต้องคิดทบทวนว่าเออชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะชีวิตของเราไม่ยืนยาวนะ เราควรจะประกอบคุณงามความดีนะมองเห็นหมู่เห็นเพื่อนเห็นใครๆก็ตามด้วยความเมตตาสงสารด้วยความรัก ด้วยความหวังดี จากนั้นก็สร้างแต่คุณงามความดี ตนเองก็ต้องการความสุขผู้อื่นก็ต้องการความสุข สิ่งที่มันทุกข์อย่าไปโยนให้เขาเลย อย่าไปทำให้เขาเลย สิ่งที่มันไม่พึงปรารถนาถ้าเราไม่พึงปรารถนาเราอย่าไป โยนให้สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาให้เขาเลย อันนี้คือธรรมะเข้าอยู่ในหัวใจท่านผู้ใดมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ผู้อยู่รอบด้านรอบข้างก็เป็นสุขอยู่ใกล้ๆก็เป็นสุข ถ้าหากว่ากิเลสเข้าเป็นคู่บัญชาการแล้ว ตัวเองก็เป็นทุกข์ คนอยู่ใกล้ชิดก็เป็นทุกข์เดือดร้อนไปหมด เพราะใจของเราเต็มไปด้วย ความโลภความโกรธความหลง เพราะนั้น ให้พวกเราสังเกตดู เขามาบวชในพุทธศาสนาเนี่ยพยายามบวชทั้งกาย บวชทั้งวาจาบวชทั้งใจนะอย่าไปบวชแต่กายเฉยๆส่วนใจนั้นเล่ร่อน ล่องแหล่ง ล่องลอยออกไปข้างนอก จนไม่มีวันจะกลับเข้ามาอันนั้นใช้ไม่ได้ พอเวลาเราบวชเราต้องพยายามให้บวชบังคับกายของเราเรายังบังคับให้บวชเด้ อย่างปลงผมให้อยู่อย่างนี้ อากัปกิริยาอย่างนี้การเป็นอยู่อย่างนี้บังคับจากกาย วาจาเราก็บังคับอีกเราควรพูดอย่างนั้นเราไม่ควรจะร้องเพลง เราไม่ควรร้องรำขับร้อง การพูดวาจาที่ไม่เหมาะสมเราก็ต้องระมัดระวังอันนี้บวชวาจา ส่วนใจของเรา เราจะไปปล่อยปละละเลยเพราะไม่มีใครมองเห็นไม่ได้เด้เราต้องกลับเอาเข้ามาบวชอีกเหมือนกัน ให้นึกอย่างนี้ให้คิดอย่างนี้ต้องพิจารณาอย่างนี้ ต้องปฏิบัติอย่างนี้ ต้องทำจิตให้สงบอย่างนี้อันนี้คือบวชใจนะถ้าปล่อยปละละเลยแปลว่าใจไม่บวชบวชแต่กายกับวาจานะบางคนบวชแต่กายวาจายังไม่บวชอันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้ ไม่บวชทั้งสามไม่พร้อมกันทั้งสามกายวาจาใจ เพราะนั้นพวกเราควรจะบวช ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจด้วย สิ่งไหนที่มันไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมอย่าไปลิคิดลิทำ อย่าไปลิคิดใช่ไหม คิดยังไง สมัยก่อนเราร้องเพลง ไปที่ไหนก็สนุกสนานร้องเพลงแต่นี้เรามาบวชเนี่ยถึงจะไม่ร้องเพลงทางวาจามันก็ร้องเพลงทางใจได้ มันเคยมี ร้องเพลงทางใจอย่าให้มีร้องเพลงทางใจ พอเราระลึกได้ว่าโอ้มันร้องเพลงทางใจนึกพุทโธสามทับก็เลยพุทโธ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  บังคับให้อยู่กับพุทโธเดี๋ยวนี้ขณะนี้เราเป็นพระไม่ใช่เราเป็นฆราวาสนะ บังคับตัวเองให้อยู่กับพุทโธเดินกับพุทโธนั่งกับพุทโธนอนกับพุทโธเราพยายามบวชใจสามเดือนเนี่ย เป็นยังไงบังคับว่างั้นเถอะ เนี่ยถ้าหากว่าพวกเราบังคับใจตัวเองได้นะ คล้ายๆกับช้าง ที่มันตกมันเราบังคับมันไม่ได้แต่ขณะที่เราสอนมันได้มันหยุด ชะงัดในการบังคับของมันมันก็อยู่ในกรอบ มองอะไรเป็นเหตุเป็นผล ใจของเราก็ร่มเย็นเป็นสุข พ่อแม่เพื่อนฝูงมองก็เออ เป็นสุขเป็นสุขใจ เพราะนั้น ขอฝากไว้กับพวก พระ หมู่พวกเพื่อนทุกองค์นะทั้งพระใหม่พระเก่าให้ตั้งอกตั้งใจนะ เราบวชเป็นพระนะเราไม่ใช่เป็นอย่างอื่นนะการกระทำของเราต้องสำรวมระวังนะ การจะพูดกับใครก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกโยมผู้ย่าผู้หญิง ให้ระวังเป็นอย่างมากอันนี้เกี่ยวกับวินัยด้วย โลกวัชชะด้วย ต้องศึกษาวินัยให้ดีนะเราเป็นพระนะ เพราะนั้น เวลาญาติโยมใครมาก็ตามในวัดของเรา ญาติพี่น้องของพระใหม่ถ้าไม่จำเป็นจริงไม่ให้เข้าไปกุฏิ ให้มาพบที่ศาลา เพราะเหตุไร ก็เพราะศาลาเป็น แหล่งที่พบปะญาติโยมญาติพี่น้อง ถ้าหากว่าเข้าไป ในวัดเป็นการรบกวนพระองค์อื่นเขา ทำความไม่สงบ สิ่งเหล่านี้เราก็ควรจะบอกญาติพี่น้องของเรา ถ้าไม่จำเป็นจริง ถ้าวันเข้าบวชเออก็ไม่ว่ากัน วันเข้าบวชเราให้ไป แต่นอกจากวันบวชแล้วไม่ควรจะเข้าไปนะควรจะบอกญาติพี่น้อง ของตัวเองถ้าไม่จำเป็นจริงก็พบกันที่ศาลาพูดคุยกันอะไรมีอะไรก็พูดคุยกันแล้วก็จบกัน ไม่ใช่ว่าแห่กันไปแห่กันมาแห่กันมาแห่กันไป ทำให้องค์อื่น ที่ท่านปฏิบัติลำบากลำคาญหัวใจ ถ้าไปหลายๆคนก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่วัดก็เลยยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมด ผู้ที่บวชเข้ามาบวชเข้ามาสามเดือนก็ดีบวชเป็นพระเก่าก็ดี ท่านไม่ได้มุ่งหวังอย่างอื่นท่านมุ่งหวังเพื่อภาวนาจะทำยังไงจึงจะพลิกจิตพลิกใจให้หลุดพ้นจากกิเลสอันนั้นคือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีคิดอย่างนั้นเท่านั้น จากนั้นมีใครเข้าไปรบกวนท่านก็ทำให้ท่านเสียเวลา ในการ บวชของท่านในการปฏิบัติธรรมของท่าน วันหนึ่งเห็นไหมท่านฉันเพียงมื้อเดียว ท่านอดขนาดไหนท่านอดทนขนาดไหนท่านอึดขนาดไหน การเป็นอยู่ของท่าน ท่านทำรวมกายวาจาใจของท่านบวชทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจของท่านท่านมาอยู่ ท่านสู้ขนาดไหนแต่นี่เรามาทำให้ท่านเสียเวลาเวลาหรือพระก็ทำให้เสียเวลาตัวเองเป็นการที่ไม่ถูกต้องไม่สมควรอย่างยิ่งนะ อันนี้ก็คือ เป็นแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่าน บอกเอาไว้ ห้ามเอาไว้ มาถึงหลวงพ่อหลวงพ่อก็เห็นด้วย ไม่ใช่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลยว่างั้นเถอะ อันนี้เป็นความเห็นที่ถูกต้องที่ท่านห้ามปรามเอาไว้อย่างนั้น ห้ามได้หลายๆอย่างผลที่จะตามมาอีกอย่างเยอะแยะ ถ้าคุกคีตีโมงกันนะ อันนี้ก็คือบอกประกาศให้ญาติโยม ได้รับรู้รับทราบ ว่าทำไมวัดของเราจึงไม่ให้ มีการปล่อยคนเข้าไปเที่ยวเหมือนวัดอื่นๆเขา ความหมายคืออย่างที่กล่าวมานี่แหละ อยากจะให้พระอยู่ในความสงบ ไม่อยากจะให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายเกี่ยวกับผู้ไปเกี่ยวข้องนะ จากนั้นพระที่ท่านเขาอยู่ก็ตั้งอกตั้งใจภาวนาศึกษา อ่านหนังสือ บ้างเป็นเวล่ำเวลาจากนั้นก็ฟังเทปที่มี ศึกษาธรรมะ จากเทปเสียงของท่าน ครูบาอาจารย์ท่านพูดอย่างไร ตลอดถึงแนวความคิดธรรมะที่ท่านพูดมาแล้ว ก็แถวแนวเดียวกันนั่นแหละ เราจะเอาจุดไหนที่เราได้ยินมาแล้วมาปรับปรุงแก้ไขในใจของเรา แต่ถ้าว่าเราไม่ยอมกินยานะ เราไม่ยอมทานยา ที่ท่านวางไว้คือว่ายาคนเป็นโรคหวัดต้องกินยาอันนี้อันนี้นะ เราไม่กิน เราไปกินโน่นของหวานๆน้ำตรงน้ำตาลที่ท่านห้ามก็ไปกินชอบไปกินของแสลงอย่างนั้น มันก็ช่วยไม่ได้จะทำยังไง พอเราเป็นผู้ เอามากินเองอันนี้ก็เหมือนกัน เข้ามาบวชแล้วครูบาอาจารย์ท่านสอนพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าผู้ที่เข้ามาบวช ถ้าว่าเกิดความ รัก ความ นั้นท่านพิจารณา ท่านให้แต่ที่แรกแล้วกรรมฐานเกสาโลมานะขาทันตาตะโจเนี่ย อันนี้สำหรับ ตัดกามราคะในจิตใจของเรา ถ้าอารมณ์ของเราฉุนเฉียวโมโหโทโสอยู่บ่อยๆเป็นอารมณ์ เป็นอาจินนะ พูดอะไรขึ้นมาโมโห ท่านให้แผ่เมตตา ให้มองคนในแง่ดีเอาไว้ ตนจงเป็นสุขผู้อื่นเป็นสุขตนเป็นสุขผู้อื่นเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา อันนี้แปลว่าตัดความโกรธ ลงไฟคือโทสะลงได้ ส่วนราคะความกำหนัดยินดี ที่มันเกิดขึ้นท่านให้พิจารณาอสุภะพิจารณาร่างกาย ร่างกายของเราเนี่ย เป็นยังไงถลกหนังลอกหนังออกดูสิมันเป็นยังไงมีแต่เนื้อสีแดงเถือกมันสวยงามไหม มันมีแต่เนื้อเป็นมัดๆสวยงามไหมถลอกหนังออกหมดแล้ว ทีนี้ พอลอกหนังออกเสร็จแล้วทีนี้ เลาะเนื้อออกอีกเอาเนื้อออกมากองกองไว้ทีนี้ยังเหลือแต่กระดูกอ่ะมันงามไหม ทีนี้ก็ดูตับไต ไส้ ลำไส้กระเพาะอาหาร หัวใจตับพังผืดอะไรอยู่ข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงพอลงพลังเต็มไปหมด แน่นอยู่ในท้องน่ะเป็นไง ผ่าออกสิมันสวยไหม ถ้าดูเข้าไปข้างในแล้วมันไม่สวยที่มันปิดหูปิดตาคือสิ่งภายนอกเนี่ยนะมันหลงหนังหัวเราไป หลวงปู่มั่นหลวงปู่ล่าท่านเคยพูด หลวงปู่มั่นพระว่าหลงหยางหลงหยางเพราะฉะนั้น มันหลงหยาง เออมันโมแมนหลงหยางมันหลงหนังมันว่าหลงหนังหลงหนัง เออ เออถ้าไม่มีหนังแล้วมันไม่หลง มองเห็นคนภายนอก ผิวกายผุดผาดเสร็จสวยงดงาม ถ้าถลกหนังออกหมดแล้วจะหางามที่ตรงไหน อันนี้ก็คือตัด กามราคะกิเลสราคะภายในใจของเราได้เป็นกองเลยถ้าเราพิจารณาอย่างนั้น เพราะนั้นหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านให้คิดพิจารณาเป็นขั้นเป็นตอนพิจารณาให้เห็นหาเหตุหาผลมาหักล้าง ในใจของเรา ถ้าว่าพวกเรานำมาประพฤติปฏิบัติใจของเราจะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขทีเดียว ถ้าว่าเราปฏิบัติตามนั้นแหละมันเย็นอีกแบบหนึ่งเนี่ย ใจแบบฆราวาสมัน ส่งเสริมยุ่งเหยิงวุ่นวายมันมีความสุขแต่มันสุขเจือไปด้วย ของเจือปน ของยาพิษเนี่ยที่มันอาบอยู่ในนั้นน่ะ เหมือนกับเบ็ดเนี่ยเหมือนกับอาหารเนี่ยเจือด้วยยาพิษ กินเข้าไปก็อร่อยแต่ มันให้ผลขึ้นมาแล้วตะลีตะเหลือกแต่ท่านกระเสือกกระสนผลที่สุดก็เลยตาย อันนี้ก็คือกินอาหารที่เจือด้วยยาพิษ อันนี้ก็เหมือนกันทางโลกเนี่ยพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านมองแล้ว บอกถ้าว่าปฏิบัติตามราคะโทสะโมหะตามความรักความใคร่ความโลภความโกรธความหลง มันก็ ไหลลงไปทางต่ำ แต่ว่าผลของมันมีแต่ความทุกข์ระทม เออไม่มีที่สิ้นสุดในวัฏวนนั้นเพราะนั้นต้องทวนกระแส สวนกระแสขึ้นมา การสวนกระแสนั้นไม่ใช่ของง่ายนะพระพุทธเจ้าจนอ่อนพระทัยเนี่ย ที่ท่านตรัสรู้ธรรมบรรตรัสรู้ธรรมท้อพระทัย โอ้โห เราจะไปสอนเขาได้ยังไง เพราะธรรมะที่เราได้เนี่ยมันมันไม่ใช่มันมันไม่ไปตามกระแสเขาเลย มันทวนกระแสขึ้นมา แล้วโลกเขาจะ ทวนไหมเนี่ยเขาจะยอมเชื่อฟังไหมเนี่ย เพราะมันไหลไปตามกิเลสราคะโทสะโมหะอันนี้ คนทั้งหลายก็พิจารณาว่าร่างกายนี่เสร็จสวยงดงาม แต่ธรรมะเนี่ยพิจารณากลับทวนกันว่าร่างกายนี้ไม่สวยไม่งาม เป็นอสุภะปฏิกูลแก่เจ็บตาย คือให้เห็นตามความเป็นจริงนะคนจะมองเห็นตามความเป็นจริง หรือไม่โดยมากมันไม่มองเห็นตามความเป็นจริงสิมันมีแต่เสกสรรกันขึ้นมา อุปโลกกันขึ้นมา บอก คิดกันขึ้นมา ทบทวนกันขึ้นมาดำริคำนึงถึงขึ้นมา เนี่ยมันก็เกิด ความรักความโลภความโกรธความหลงขึ้นมาแต่พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงแล้ว มันจะตัดกิเลสตัวนี้ลงได้มาก แต่นี่คนทั้งหลายจะ ทำอย่างนั้นได้หรือเปล่าพระองค์ท้อพระทัย พอทบทวนดูแล้วมีแต่คนไหลไปตามกิเลส พระทัยของพระองค์และใจของพระองค์ก็สแวบขึ้นมาเราเป็นใคร เราก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน มนุษย์ก็คงจะมีหลายระดับแต่ท่านก็แยกออกมาทีนี้ ระดับ เหมือนกับดอกบัว อยู่ใต้น้ำก็มี อยู่กลางน้ำก็มีพร้อมที่จะพ้นน้ำก็มี พ้นน้ำแล้วก็มีพ้นน้ำคล้ายๆกับว่า พร้อมที่จะปฏิบัติธรรมพอได้ยินเสียงธรรมะเข้าไปสู่จิตใจเท่านั้นดอกบัวก็บานรับ ท่านว่าเนี่ยเพราะนั้น เรา ปฏิบัติได้พ้นถึงขนาดนี้แล้ว ก็ควรจะ หาวิธีแนะนำสั่งสอน ด้วยปัญญาชี้แนะ ให้ผู้ปฏิบัติ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้หนทางเท่านั้นเด้ไม่ใช่พระพุทธเจ้า จับไม้จับมือต้องเดินยังกรมจับขาให้เดินอย่างนั้นจับนั่งจับจิตใจพลิกจิตใจยังไม่ใช่ พระพุทธเจ้าเป็นแต่เป็นผู้ชี้หนทาง พวกท่านทั้งหลายควรคิดอย่างนี้ ควรพูดอย่างนี้ควรทำอย่างนี้ เออเท่านั้นเองเป็นผู้บอกหนทาง ถ้าว่าพวกเราไม่ เดินตามหนทางที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนพระพุทธเจ้าก็หมดปัญญาเหมือนกันไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เออเมื่อคนไข้ กินยานะ กินยานี่เดี๋ยวก็หาย กินยาอย่างนี้หายคนไข้เม้มปากเนี่ยไม่ยอมกินเด็ดขาด แล้วจะทำยังไง เออ เราจะไปเจาะคอเขาหรือจะไปยัดเข้าไปแล้วงัดปากเขาแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่อง ถึงยังไงอันนี้มันเรื่องของใจเด้ใจมันปิดเสียอย่างเดียวนะใจไม่รับรู้เสียอย่างเดียวอันนี้มันกายได้ยาเนี่ยใจถ้ามันปิดเสียอย่างเดียวเลยยิ่งร้ายกว่ากายหลายร้อยเท่านะ ถ้าปิดใจไม่ยอมรับคุณงามความดีไม่ยอมรับเหตุรับผลเสียอย่างเดียวเท่านั้นนะ มันอะไรจะสอดเข้าไปได้มันเข้าไปไม่ได้เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่าน เป็นแต่เป็นผู้ชี้แนะเป็นผู้ชี้นำ เป็นผู้บอกทางให้พวกเราเดินเท่านั้นแต่พวกเราไม่เดินก็ไม่รู้จะทำยังไงช่วยไม่ได้เพราะงั้นแต่ เพราะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าที่กล่าวมาทั้งหมดที่เราได้ศึกษาจากหนังสือจากธรรมะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ลิขิตเขียนเอาไว้หรือแสดงธรรมเอาไว้ พวกเราควรจะนำมาปรับปรุงแก้ไขกายวาจาใจของเรานะ ให้ไปในทางที่ถูกต้องดีงาม อีกสักวันหนึ่งจิตใจของเราบารมีของเราก็เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ เห็นศีลเห็นธรรมเป็นของมีคุณค่าขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละทีนี้ เมื่อเห็นของมีคุณค่าขึ้นเรื่อยๆจากนั้นก็ประพฤติปฏิบัติธรรม ปล่อยวางทางโลกไปเรื่อยๆเออทางโลกเป็นของจอมปลอมเป็นของไม่เที่ยงมั่นไม่เที่ยงแท้มั่นคง มันก็อย่างนั้นอย่างนั้นเนาะโลกเอ้ยเออ แต่พระพุทธเจ้าท่านพาเดิน ทางนี้ได้จากนั้นก็จิตใจของเราก็สูงส่งขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย เออจนถึง ตัดกิเลสราคะโทสะโมหะได้เป็นผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เป็นผู้มีธรรมในใจเต็มเปี่ยม เป็นผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลส ทั้งหลายทั้งปวง จากนั้นก็เนี่ยมองเห็น ตัวเองนะเออสมัยก่อนเราโง่เง่าเต่าตุนเนาะ เราลุ่มหลงกับ มูดและเกลียดขี้เยี่ยว ของสกปรกรกรุงรังไปหมดแต่บัดนี้ใจของเราถอยขึ้นมาแล้ว มาถึงธรรมแล้วเออ เราจะมองเห็นได้นะถ้ามีธรรม ถ้าเราไม่ได้คิดในแง่ธรรมะแล้วก็อย่างว่านั้นนะมันก็ลุ่มหลงมัวเมาไปตาม กรรม เพราะมันมืดบอด ใจของเรายังมืดบอดอยู่ แต่ถึงยังไงก็ถ้าว่าพวกเรามีความมุ่งมั่น มีความพยายามนะ อีกสักวันหนึ่งพวกเราก็จะมองเห็นแสงสว่าง เดินตามแถวแนวของ พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนพวกเราจะมีแต่ความร่มเย็นผาสุขทางด้านจิตใจนะ แต่วันนี้ก็ขอพูดเพียงเท่านี้ต่อไปก็ฟังธรรมเทศนาขององค์หลวงตาต่อนะ